มาเลยครับ เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะฮะสำหรับ Camry นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะฮะ ตอนนี้จอดอยู่ สี่ คันตรงนี้สำหรับ เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับ ราคาเท่าไหร่ เลขไมล์ยังไงบ้าง แล้วก็มีคันไหนเหลือบ้างนะฮะ rate ผ่อนเป็นยังไงนะฮะ ผมแจ้งให้ทราบทุกคัน ใครที่กำลังมองหา Camry อยู่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาเบนซินหรือไฮบริดดีนะครับ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ราคาอาจจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจได้ดีเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮ่องเต้ Camry นะครับพี่ๆวันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมพามาอัปเดตนิดนึงนะครับตรงนี้ Camry ขายออกไปหลายคันแล้วแล้วก็ตอนนี้มีเหลือจอดอยู่ตรงนี้สี่คันนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตราคากันหน่อยนะฮะเผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเบนซินหรือจะไฮบริดหรือจะตัวไหนดีนะครับมาเลยคลิปนี้เดี๋ยวผมพาดูนะครับ อาจจะไม่ได้พาดูในส่วนโครงสร้างนะครับแต่ว่าจะมาอัปเดตว่ามีคันไหนรุ่นไหนเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ rate ผ่อนเป็นยังไงบ้างที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มีสี่คันเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยเริ่มจากคันแรกตรงนี้ก่อนนะครับจอดอยู่ด้านหน้าของผมเป็น Camry นะครับคันนี้ เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับสีบรอนซ์ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะฮะเบนซินคันนี้ปีสิบเก้าราคาเนี่ย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนหมื่นเดียวตลอดสัญญานะครับอ่ะด้านหน้ามาดูกันก่อน สำหรับตัวเบนซินเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้วนะครับตัวล้อจะมาเป็นล้อขาวแบบนี้นะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าก็มีมานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายหน่อยสำหรับ Camry เลขไมล์คันนี้ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวเปิดดูด้านในให้เดี๋ยวเปิดในตัวรถให้ดูสำหรับเลขไมล์ อ่าท้ายสวยๆนะครับทะเบียนแปดเจ็ดศูนย์สี่ นะครับใครที่สนใจ Camry ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะฮะ เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด ผมก็มีอยู่นะครับยังไงโทรมาก่อนได้เบอร์ด้านล่างผมแปะไว้ให้แล้วนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า โทรมาได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะฮะอ่ะมา เบนซินนะครับคันนี้ก็ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ อ่ะผมเห็นป้ายแล้วนะมีป้ายสคบแปะอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ใครเอามาซ่อนอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ จากเจ็ดสองเก้านะพี่นะคันนี้นะครับเหลือหกเก้าเก้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับภายในเบาะหนังสีดำแอร์หลังมีมาเรียบร้อยนะครับ อึ๊บ มา กลับมาที่ด้านหน้ากันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งคนขับนะฮะสำหรับตัวเบนซินคันนี้ สวยน่าใช้ นะครับสำหรับตัวเบนซินก็ราคาหกเก้าเก้าเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งตลอดสัญญานะครับฟรีดาวน์นะพี่นะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับภายในสวยเอี่ยมกล้องถอยหน้าจอทัชสกรีนเบรกมือไฟฟ้าครบเลยแล้วก็เบาะไฟฟ้าด้วยคนขับ นะครับคันนี้ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับ เลขไมล์ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ไฟหน้าออโต้นะครับปัดน้ำฝนออโต้ push start มีมานะครับ traction control ก็ให้มาเรียบร้อยแล้ว สภาพภายในสวยเลยนะฮะสวยเลย ใครที่ไม่ถูกใจตัวโฉมใหม่นะฮะตัว New Camry ก็มาได้นะครับมาได้มาตัวโฉมนี้ได้ เพราะว่าตัวใหม่อาจจะค่อนข้างไปทางสปอร์ตนิดนึงตัว ผู้โดยสารตอนหลังของตัวใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างเตี้ยนะฮะคนที่มีความสูงเยอะหน่อยก็อาจจะนั่ง ไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับในการขึ้นลงก็หันมาดูตัวที่เป็น เจ็ดสิบ ตัวนี้ได้นะครับถัดมาเดี๋ยวมาดูข้างๆนี้หน่อยสีดำ นะครับตัวที่เป็นไฮบริดพรีเมียมเนี่ยขายออกไปหมดแล้วนะตัวท็อปนะฮะขายเกลี้ยงเลยตอนนี้จะมีเหลือเป็นตัวไฮบริดนะฮะอย่างคันนี้ทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าแปด นะครับตัวไฮบริดเนี่ยตัวด้านหน้าก็จะมีความแตกต่างนิดนึงนะครับซึ่งไฟ daylight เนี่ยจะได้มาเป็นแบบคล้ายๆแบบคริสตัลนะฮะไฟ daylight จะสวยกว่า แล้วก็ตัวโลโก้ด้านหน้าเป็นสีฟ้านะครับก็เป็นตัวไฮบริดเนาะแบบนี้ มาดูราคากันหน่อยนะฮะแปดเจ็ดเก้าคันนี้ปียี่สิบด้วย นะครับ สองจุดห้า ไฮบริด แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะก็เพิ่มจากตัวเบนซินธรรมดามาเนี่ยงวดหนึ่งก็ประมาณสัก สี่พัน นะครับได้ตัวไฮบริดไปใช้งาน คันนี้ไมล์แสนสี่ปียี่สิบนะพี่นะมาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับไฟท้ายก็ความแตกต่างมีนะครับมีเพราะว่าตัวเบนซินเนี่ย ไฟท้ายนะครับจะเป็น เบนซินเนี่ยไฟท้ายจะเป็นเส้นเดียวแต่ว่าถ้าตัวไฮบริดเนี่ยมันจะเป็นยาวมาถึงด้านล่างตรงนี้เลยนะครับก็ ความสวยความงามมีมากกว่านะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังสี่ตำแหน่งเหมือนกันนะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าสองตำแหน่งก็ให้มาเหมือนกันเลยนะครับอ่ามาดู ตัวไฮบริด มองผิวเผินเนี่ยด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเหมือนกับตัวเบนซินเลยนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันแต่ว่าตรงดีไซน์ที่เป็นลายไม้แบบนี้นะฮะจะมีการเปลี่ยนสีเป็นสีขาวสำหรับตัวไฮบริดนะครับ ด้านบนนะครับซันรูฟมีมาให้สำหรับตัวไฮบริด มีมาให้ตั้งแต่ตัวไฮบริดธรรมดาและยันไปถึงตัวไฮบริดพรีเมียมเลยนะครับที่จะได้ซันรูฟมา ผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งสะดวกสบายอยู่แล้วตามสไตล์ Camry นะฮะ ภายในเนี่ยก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าความแตกต่างก็คือตัวลายไม้เนี่ยทั้งหมดจะเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรง ฐานเกียร์ตรงนี้เนี่ยจะมีโหมดที่เป็น อี วี โหมดมานะครับมี อี วี โหมดมาสำหรับตัวไฮบริด สวยน่าใช้นะครับใครที่มองหาอยู่ก็ผมฝากไว้ด้วยนะพี่นะฟรีดาวได้นะครับฟรีดาวได้อาชีพไหนก็ออกรถได้นะครับขอเพียงแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะครับโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หรือพี่ๆท่านใดชอบสีดำแต่ว่าไม่อยากได้ตัวไฮบริดนะครับเบนซินผมมี นะฮะเบนซินผมมีอีกคันหนึ่งตรงนี้ นะครับทะเบียน สี่หนึ่งหนึ่งแปด คันนี้ สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สิบเก้า นะครับราคาเนี่ยเจ็ดสองเก้า คันนี้ไมล์แสนสอง นะฮะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสองนะครับคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่ง พัน แล้วก็เบนซินจะมีสีบรอนซ์อีกคันหนึ่งอยู่ด้านหลังตอนนี้ คันนี้จะราคาถูกสุด นะฮะ คันนี้ราคาถูกสุด คันนี้ราคา หกเจ็ดเก้า คันนี้ถูกสุดเพราะว่ามันเป็นปี สิบแปด นะฮะ ที่เหลือผมจะมีเป็นปี สิบเก้า ใครไม่ติดเรื่องปีไม่ซีเรียสเรื่องปีมาคันนี้เลย นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะพี่นะ ราคาเรทนี้ได้ Camry ไปใช้นะครับ ทะเบียน หนึ่งศูนย์แปดเก้า นะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึง สะอาดสวยเดิมทุกคันนะฮะสำหรับ Camry ประวัติศูนย์มีให้ทุกคันนะครับ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงาน ปลดระวางมานะครับ พวกนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ เข้าศูนย์ตลอด คันนี้ก็ผ่อนหมื่นเดียวเช่นกันนะครับ เออภายในสวยเดิมเอี่ยมๆ สำหรับเบนซินก็ตอนนี้มีสีบรอนซ์สองคันนะครับ สีดำหนึ่งคัน แล้วก็จะเป็นไฮบริดสีดำอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับ เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด ก็มีเข้ามาหนึ่งคันนะพี่นะ เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยสีดำสวยมากนะฮะ รถยังปรับสภาพไม่เสร็จผมเลยยังไม่ได้ไปถ่ายนะครับ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงปรับสภาพเสร็จแน่นอน น่าติดจองนะครับ เพราะว่ารถสวยมากจริงๆ อ่ะเดี๋ยวพาดูภายในคันสีดำนี้นิดหนึ่งนะครับ จะได้ดูกันครบทุกคัน ก็จะมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ Camry จะไม่ค่อยได้เข้าแล้วนะฮะ ช่วงนี้เข้าน้อย ผมก็เลยไม่มีคลิปลงช่องนะ ผมก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ อาจจะเป็นรถที่เคยผ่านหูผ่านตาพี่ๆมาบ้างแล้วนะฮะ ก็ ขออภัยด้วยนะ รถช่วงนี้เข้าน้อย Camry นะฮะ เดี๋ยวถ้าเข้ามาล็อตใหม่ผมจะรีบมาถ่ายให้ได้รับชมเลยนะครับ ภายในสวยเดิม ทุกคันแบบนี้นะฮะสำหรับคันนี้ก็ เจ็ดสองเก้า นะฮะ ผมมีเริ่มต้นตั้งแต่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลยสำหรับ Camry ที่เป็น เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า หรือแอดไลน์มาก็ได้สำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ไม่กี่นาที